เมื่อแชมป์นักมวยปล้ำหญิงชาวญี่ปุ่นครับต้องการจะท้าสู้กับนักมวยไทยกะเทยคนแรกของไทยครับ งานนี้บอกได้เลยครับร้อยอย่างแน่นอนครับ นี่ครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตในการหยุดวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนครับ แล้วอธิบายก่อนครับว่า เดี๋ยวเผื่อว่าจะมีคนทักนะครับว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายรังแกผู้หญิงหรือเปล่าครับ อันนี้ต้องขอบอกกันว่านะครับเขาท้าเรานะครับ คือตอนนั้นเนี่ยน้องตุ้มครับคนนี้คือน้องตุ้มปริญญานะครับผมซึ่งเขากำลังมีชื่อเสียงขึ้นมา และนักมวยปล้ำหญิงชาวญี่ปุ่นคนนี้ครับเขาท้าสู้นะครับ คือเขาท้าสู้เรามาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็แหมมันก็ก้ำกึ่งนะครับ ถ้าเราไม่รับคำท้า เดี๋ยวก็จะหาว่าเราขี้ขลาดนะครับ เพราะฉะนั้นก็สู้กันไปครับนะฮะเดี๋ยวนี้มีการต่อสู้ศิลปะการต่อสู้ที่มีการแข่งขันที่ผู้ชายแข่งกับผู้หญิงก็มีอยู่บ้างแล้วนะครับนี่เป็นลักษณะของกระเทยนะครับสู้กับนักมวยปล้ำผู้หญิงนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับว่าไฟต์นี้จะจบลงอย่างไรครับเอาละครับ มาดูกันต่อครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับจิ้มซ้ายไปก่อนครับ นี่คือน้องตุ้มครับน้องตุ้มปริญญาเจริญผลหรือน้องตุ้มปริญญาเกียรติบุษบาครับ การต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2541 นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับโอ้ยจับทุ่มลงไปเลยครับ ในรายการการแข่งขันสุดพิเศษครับณตอนนั้นนี่อย่างที่ผมบอกครับว่าน้องตุ้มนี่กำลังเริ่มมีชื่อเสียงครับ แล้วก็นี่ครับดูครับ นักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่นครับนักมวยปล้ำหญิงคนนี้ครับก็ท้าสู้เลยครับท้าสู้ข้ามประเทศครับมาครับ มามวยปล้ำเจอกับมวยไทยครับ จังหวะนี้ครับตีเข่าซ้ายครับทางด้านของน้องตุ้มครับ ไม่ยอมให้พาลงไปง่ายๆครับแล้วดูน้ำหนักครับ นี่คือเราต่อน้ำหนักให้ด้วยนะครับ น้ำหนักตัวเขาเยอะกว่าอย่างแน่นอนครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับ เข้ามาครับจับกอดแล้วจะพาลงน้องตุ้มให้ลงจับเทียงแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายอีกหนึ่งผางครับจังหวะนี้ครับโอ้แล้วเหวี่ยงมาแทงเข่าครับโอ้โหร้อยครับร้อยครับแหมร้อยหนัดจัดไม่หยุดเลยครับ จังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาเตะเจาะขาหนึ่งผางจับคีบแทงเขาครับทางด้านของนักมวยปล้ำจะพาลงแต่ว่าจังหวะที่เขาก้มตัวจะพาลงนี่น้องตุ้มก็ประเคนเข่าลงให้เลยครับประเคนเข่าให้ครับแหมจังหวะนี้ครับ มาครับ แข่งเจาะขาไปครับ แล้วก็จะพาลงน้องตุ้มแหมกระโดดถอยหลังไม่ให้ลงนะครับ รู้ทันนะครับ รู้ทันครับแหมสมองมวยไวครับ ถึงกับพยักหน้ายอมรับเลยครับ นักมวยปล้ำหญิงชาวญี่ปุ่นคนนี้ครับแหมดูครับแล้วจะพา takedown ลงไปครับ น้องตุ้มแหมลงมาก่อนครับอ้าวโอ้โห แต่ทำอะไรต่อเนื่องไม่ได้ครับ ดูครับ หัวเสียเลยครับ จังหวะนี้ครับขึ้นมาครับ จับคีบตีเขาครับ คีบแทงเขาจับโน้มลงมาแล้วก็แทงใส่หน้า แล้วก็ขึ้นก้านคอ แล้วก็เตะซ้ายโอ้โหได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ น้องตุ้มครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โหเหลือเกินครับ แข้งตัดขาครับมาครับแหมทำอะไรไม่ถนัดเลยครับทางด้านของนักมวยปล้ำชิงญี่ปุ่นครับ เอาละครับดูครับ ดูการแก้สถานการณ์ว่าจะทำยังไงแทงเข่าครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายอีกหนึ่งครั้งครับเวียงหมัดขวามาครับจับแทงเข่าซ้ายครับคีบคอคีบคอไว้ดึงมาดึงมาก็แทงเข่าซ้ายอีกครั้งครับน้องตุ้มครับจังหวะนี้โอ้โหครับเตะจอขาครับจะพา takedown ไม่ให้ลงไปด้วยครับ แหม ทำอะไรไม่ได้เลยครับโอ้โหเสยผมไปทีนะครับน้องตุ้มครับ ดูครับมาดูกันต่อครับเตะเจาะขาครับน้องตุ้มแทงเข่าซ้ายครับน้องตุ้มแทงเข่าซ้ายครับโอ้โห ยังไงครับนักมวยหญิงชาวญี่ปุ่นเริ่มมีอาการพลือโชแล้วหรือเปล่าครับอาการพลือโชคืออาการแปลกๆครับเจอเข่าซ้ายเสนาเวียงมันมาเจอศอกขวาครับโอ้โหลงไปนอนหงายแลวันแล้วลุกขึ้นมากรรมการว่าอย่างไรกรรมการต้องนับครับโอ้กรรมการโบกมือครับไม่ไหวครับโอ้แตกเลยครับ โอ้คิ้วซ้ายแตกครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเจอศอกเดียวครับ โอ้ศอกเดียวไม่เหลียวแลครับนี่ครับพลังแห่งกระเทยไทยครับจังหวะนี้ โอ้โหครับ ทำไมพูดว่ากระเทยครับกระเทยไม่มีรอเรือครับกระเทยเป็นได้ไม่ต้องรอครับนี่คือหลักการนะฮะกระเทยไม่มีรอนี่ครับศอกขวาครับขวางเข้าให้ครับ โอ้โหแล้วลงหงายลงไปเลยครับหงายตึงเลยครับโอ้โหแล้วเขาก็ยอมรับนะครับ แหม ผู้ชนะครับนี่ครับแน่นอนครับทางด้านของน้องตุ้มปริญญาครับ